มาแล้วเลขเจ๊ฟองเบียร์ใบแท้พร้อมชุดเน้น เลขออกกำลังกายสายแข็งนางฟ้าน้อยสายสงขลานครปฐม สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุขคนนะคะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยค่ะ ก็พบกันหลังวัน หลังวัน หลังวันที่สิบสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้วันที่สิบสี่นะคะ เป็นวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ทั้งวันนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะคะ ในการทำงานเนาะค่ะ ประกอบสัมมาอาชีพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ และค่ะก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับข่าวคราวที่ ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ ในการโหวตนายกรัฐมนตรีเนาะค่ะ ตามข่าวเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีทั้งคนที่ผิดหวังและก็สมหวังเนาะค่ะ แต่ว่าที่ เราจะไม่ผิดหวังเลยก็เราก็จะต้องมาดูแนวทางของเฮานี้นะคะพี่น้อง อันนั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตาม แบบแผนของเขาไปเนาะค่ะ เอาเป็นว่าใครจะเป็นนายกเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งแนวทางกันต่อไปค่ะ เริ่มที่แนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ สิบหก เดือนเจ็ด หกหก ปล่อยมาแล้วนะคะ เด่นที่เลขหกเด้อค่ะ หกสาม หกห้า หกแปด เม็ดเดียว หกเก้า นะคะ ศูนย์หกเก้า ชุดสามตัวรอง เก้าหกเจ็ด และ แปดหกศูนย์ นะคะ คราวนี้นะคะเจ๊ฟองเบียร์ตัดให้ด้วยนะคะสำหรับ ชุดเน้นชุดตัดนะคะ เด่นที่หกและเก้านะคะ มาหนึ่งตัวเด้อค่ะพี่น้อง ฟันไปที่เลขหกค่ะ อัดเม็ดเดียวให้อัดหกเก้านะคะ ศูนย์หกเก้า หกศูนย์เก้า เด้อค่ะ และมาตามกันต่อที่แนวทางของแอดระพีพงศ์นะคะ รัฐบาลไทย สิบหก เดือนเจ็ด หกหก นี้ เน้นไปที่ สองเจ็ด และ สองแปด นะคะ ร้อยบนมีเลขสามกับเลขสี่ค่ะ รูดที่สองและสามนะคะ เน้นไปที่เลขสองเด้อค่ะพี่น้อง สองเก้า สองศูนย์ สองหก สามเจ็ด สามแปด และ สามเก้า นะคะ วันที่ผ่านมารู้สึกว่าเพิ่นจะหลุดเนาะค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของน้องข้าวฟ่างนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าที่ตัวเน้นเลยนะคะศูนย์ห้าค่ะสองตัวล่างเพิ่นให้หนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเก้าก็กลับหัวเป็นหกไปนะคะบอกสันก็อีเดงบนเดงล่างเด้อค่ะพี่น้องงวดใหม่มาแล้วค่ะสิบหกกรกฎาคมหกหกนะคะเด่นที่หนึ่งและศูนย์ค่ะพี่น้องหนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะเน้นๆไปที่หนึ่งเก้าและศูนย์หกค่ะชุดสามตัวให้มาเม็ดเดียวเลยสามหนึ่งเก้านะคะ และค่ะท่านผู้ชมมาตามต่อกันที่แนวทางเลขตะไคร่ให้โชคนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เจ็ดศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเจ็ดห้าศูนย์เนาะก็เข้าที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะซึ่งค่ะงวดใหม่ก็ให้มาแล้วนะคะตรงเป๊ะกับแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์เลยเนาะค่ะเก้าศูนย์หกนะคะศูนย์เก้า ศูนย์หกและหกเก้านะคะ มาดูที่แนวทางของอาจารย์พีบ้างนะคะท่านผู้ชมชุดสองตัวบนคือสองหนึ่ง สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะคะ ล่างคือสามหก สามเก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้านะคะ ชุดนี้เป็นแนวทางล่างของอาจารย์เต๋านะคะอาจารย์เต๋าบอกว่าออกบนแล้วหรือจะลงล่างนะคะสำหรับงวดนี้สิบหกเดือนเจ็ด หกหกนะคะล่างให้เด่นที่เลขศูนย์นะคะห้าศูนย์และเก้าศูนย์เนาะค่ะเม็ดเดียวเน้นที่ห้าศูนย์เด้อค่ะพี่น้อง และค่ะแนวทางรับเฉพาะชุดนี้นะคะเลขล็อกเนาะค่ะซึ่งค่ะสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะสามตัวคือ เก้า สองนะคะหก เก้า สองนะคะตัดก็จะได้เก้า สอง หก สองแล้วก็หก เก้าเนาะค่ะสามตัวนะคะท่านผู้ชมซึ่งสองตัวล่างก็คือศูนย์ เจ็ดนะคะ และค่ะท่านผู้ชมเราจะมาดูกันต่อที่แนวทางของแอดปุ๊ทรงโจรนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะเป็นแนวทางใหม่เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นมีหกห้าศูนย์และก็ห้าศูนย์เนาะค่ะเข้าทั้งสามตัวบนและก็สองตัวนะคะท่านผู้ชมงวดใหม่นะคะรัฐบาลไทยสิบหกเดือนเจ็ด หกหกนี้นะคะ เก้าสองหกเนาะค่ะก็ตรงกับแนวทางเลขลับเลขล็อกเมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเก้าสอง เก้าหกและสองหกนะคะห้าสองสอง สองห้าห้านะคะชุดวินก็มีเก้าสองหกห้าเด้อค่ะพี่น้อง ตามกันต่อกับแนวทางชุดนี้ค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เข้าที่ห้าศูนย์เหมือนกันเด้อค่ะสามตัวเพิ่นให้เจ็ดห้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางใหม่ที่แม่มอนไม่ได้เอามาให้ดูนะคะงวดนี้เจอมาสิบหกเดือนเจ็ด หกหกนะคะเด่นที่เลขเก้าเด้อค่ะเก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะค่ะให้แน่ๆดีๆก็ไปกลับหกประตูเลยเนาะค่ะ ชุดสองตัวประกอบไปด้วย เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าห้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เนาะค่ะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางไปให้สุดแล้วหยุดที่ประสบการณ์นะคะ สิบหกเดือนเจ็ดหกหกนี้นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด เจ็ดแปด ศูนย์หก ศูนย์แปด หกแปด และหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ เอาไหมเด้อค่ะพี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด และหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ เรากินขนมไทยอย่างอื่นมามากแล้วเรามากินรวมมิตรนะคะ เป็นขนมไทยอีกอย่างหนึ่งที่น่ากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะมีหนึ่งหกนะคะ ซึ่งรวบรวมของแอดนางฟ้าน้อยนะคะ แอดสุยนะคะ และก็ อีกหลายท่านหลายอาจารย์เนาะค่ะ เอาเป็นว่าพี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ ซึ่งค่ะงวดนี้นะคะ ชนกันที่หนึ่งแปด หนึ่งเก้า และเก้าเจ็ดนะคะ ขอให้มาเนาะค่ะ และค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาอำลาพาจากกันด้วยแนวทางนะคะ เลขออกกำลังกายสายแข็งเนาะค่ะ สายนครปฐมและสงขลามาแล้วนะคะ ประกบกับแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายนครปฐมคือเลขเก้านะคะ สายสงขลาคือเลขหนึ่งเด้อค่ะ และเมื่อนำมาประกบกับแอดนางน้อยใจร้อย ซึ่งให้เด่นบนมาที่หนึ่งและศูนย์นะคะ ก็จะได้ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ และศูนย์เก้า นะคะ ท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เลขส่วนมากสามสามเพิ่นสามสำนักนี้เพิ่นจะมาบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังหมานหมานสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ